เรื่องราวสีสันสวยงามกันบ้างค่ะกับเวทีธิดาดอยที่จังหวัดน่านนะคะล่าสุดน้องอ๋อมปิยธิดาสาวงามเผ่าถิ่นคว้ามงกุฎธิดาดอยในงานประจำปีและของดีเมืองน่าน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่เวทีกลางงานประจำปีและของดีเมืองน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดน่านนะคะจัดการประกวดธิดาดอยเพื่อเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามคงความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์วิถีชีวิตชนเผ่าที่อยู่ในจังหวัดน่านซึ่งจัดประกวดสี่ชนเผ่าด้วยกันนะคะคือถิ่นหรือรั้วม้งเมี่ยนและขมุค่ะโดยปีนี้มีสาวงามสมัครเข้าประกวด ยี่สิบสอง คนโดยมีนายชัยณรงค์วงใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนางเหมือนใจวงใหญ่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านและหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนเข้าร่วมมอบรางวัล
สำหรับผลการประกวดธิดาดอยในปีนี้ครับสาวงามชนเผ่าถิ่นนางสาวปิยธิดาจากอโนคว้ามงกุฎธิดาดอยประจำปีนี้ไปครองได้รับเงินสด สองหมื่น บาทพร้อมโล่รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่นางสาวซีแซ่ว่างได้รับเงินสด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนางสาวจิตรพรแซ่จ๋าวได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่นางสาว พัพับภาษานะครับขออภัยครับพันภาษาสีแอร์ได้รับเงินรางวัล หกพัน บาทรางวัลขวัญใจชาวน่านได้แก่นางสาวปิยธิดาจากอโนได้รับเงินสด หกพัน บาทและรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนนะครับได้แก่นางสาวสุภักอักษรตุ้ยศรีได้รับเงินสดไป หกพัน บาทครับ
ส่วนรางวัลธิดาประจำชนเผ่าธิดาชนเผ่าเมียนได้แก่นางสาวจิตรพรแซ่จ๋าวธิดาชนเผ่ามงได้แก่นางสาวซีแซ่ว่างธิดาชนเผ่าถิ่นหรือลัวนางสาวสุภักอักษรตุ้ยศรีและธิดาชนเผ่าขมุได้แก่นางสาวพันภาษาสีแอร์ซึ่งทั้งหมดได้รับเงินสดคนละ หกพัน บาทค่ะสวยงามมากการแต่งกายนี่คือโดด